แบงค์ ปรีติไม่มีนโยบายแต่งงานเก็บเงินให้เมียใช้ในอนาคตเปิดตัวเพราะอยากให้เกียรติจากประเด็นที่ก่อนหน้านักร้องหนุ่มแบงค์ ปรีติบารมีอนันต์ทำแฟนคลับแห่ร่วมยินดีหลังลงรูปในไอจีเป็นภาพมือผู้หญิงสวมแหวนเพชรบนนิ้วนางข้างซ้ายก่อนออกมาเฉลยความจริงว่าเป็นเพียงการโปรโมทเพลงแต่ยอมรับว่าแฟนสาวคือกุ๊กกิ๊กมรกตพูลผลที่เพื่อนซีนานาไรบีนามาชี้เป้าในคอมเมนต์ว่า follow อยู่คนเดียวล่าสุดวันที่ 14 กันยายน แบงค์เปิดใจถึงเรื่องนี้อีกครั้งในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องเพียงความทรงจำ Last Light in Kumamoto ที่เป็นการกลับคืนจอในรอบ 10 ปี กับภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของเจ้าตัว สรุปภาพสวมแหวนโยงเข้าหนัง คือมันไม่ได้เป็นฉากในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงด้วย เราแค่ตีความว่าชีวิตผู้ชายมันก็รอความรักนั่นแหละมันต้องรอใครสักคนนั่นแหละซึ่งโยงเข้าหนังยังไม่ได้มั่นอะไรครับแต่ก็เป็นนิ้วแฟนผมครับก็ซื้อให้เฉยๆเลยสวมเพื่อถ่ายรูปนั้นคือเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกเขาเก็บไว้เพราะเขาเสียดายไม่ได้มีอะไรซาบซึ้งขนาดนั้นแล้วก็เป็นแหวนวงที่ซื้อนานแล้วด้วยตอนคนเข้ามายินดีเราก็รู้สึกว่าสำเร็จแล้วหัวเราะก็ชอบอำแฟนคลับอยู่แล้วบางคนเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะผมไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วแล้วคิดจะแต่งงานไหมโดยส่วนตัวผมไม่มีนโยบายในการแต่งงานจริงจังใหญ่โตผมแค่คิดว่าสักวันหนึ่งเราก็อยู่กันไปอย่างมีความสุข ก็อยู่กันไปเรื่อยๆไปเสียเงินเยอะแยะมากมายเก็บไว้ให้เมียในอนาคตดีกว่าก็คนนี้แหละซึ่งเขาก็โอเคไม่มีนโยบายเหมือนกันเขาไม่มีเป้าหมายรู้สึกอย่างไรที่มีคนเปิดวาร์ปชมว่าแฟนสวยไม่รู้สิผมไม่ได้คิดอะไรก็แค่ใช้ชีวิตไปไม่ได้บอกด้วยถามก็แฟนคลับว่าไม่มีมีแต่เห็นก็ยอมรับแค่นั้นเองก็คือคนที่นานาไรบีน่าแซวว่า follow อยู่คนเดียว นานารู้โลกรู้ครับแต่เราก็ตั้งใจ follow หนึ่งเดียวอยู่แล้วคือความรู้สึกผมต้องบอกตรงๆอย่างนี้มัน4 ปีแล้วฉะนั้นผมต้องให้เกียรติผู้หญิงคนนี้ว่าเขาเป็นใครเขาอยู่ในสถานะอะไรเท่านั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนแต่เราก็บอกเขาตรงไปตรงมาตลอดว่าไม่มีนโยบายแต่งงานถ้าเปลี่ยนใจแต่งจะแจ้งให้ทราบอุ๊ยอาจจะไม่มีด้วยซ้ำเขามาไหมวันนี้เขาก็มาครับไม่คิดอยากจะมีลูกเราตอบไปบ่อยมากแล้วว่าเราไม่ได้มีความฝันที่จะบ้านสองหลังรถสองคันหมาสองตัวรู้สึกว่าถ้าเรามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราอยู่กับเขาด้วยแล้วก็มีความสุขผมก็พอแล้วสักวันถ้ามันขยายความมาเป็นลูกออกมาก็มีไปแต่ถามว่าตั้งอกตั้งใจจะมีและอยากจะมีไหมก็เฉยๆ